โรงเรียนบ้านหนองหลอด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ สิบหก ตำบลเชียงยืน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ทั้งหมด หก ไร่ เปิดสอนในระดับประถมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งหมด สิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสาคร เสียงเย็น วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านหนองหลอด ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านหนองหลอด เป็นโรงเรียนที่มีการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษาแห่งชาติ ยึดมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และคุณธรรม นำความรู้มาใช้เป็นหลักในการจัดการศึกษาร่วมกับชุมชน พันธกิจของโรงเรียนบ้านหนองหลอด หนึ่ง จัดการเรียนการสอนเพื่อให้บรรลุเจตนารมณ์ของกระทรวงศึกษาธิการ สอง จัดระบบและดำเนินการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของชาติ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และมาตรฐานการประเมินภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพ สาม ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์ แข็งแรง ห่างไกลอบายมุขและสิ่งเสพติด สี่ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมของความเป็นไทย เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ห้า ร่วมกับภาครัฐและเอกชนในการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นและของไทย หก รักษาและพัฒนาสิ่งแวดล้อมทั้งในสถานศึกษาและชุมชน การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก โรงเรียนบ้านหนองหลอดได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อให้เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา ดังนี้ เด็กมีน้ำหนัก ส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว มีอารมณ์สดใสร่าเริง แสดงอารมณ์ความรู้สึกได้อย่างเหมาะสม สามารถช่วยเหลือตนเองในการทำกิจวัตรประจำวันได้ สามารถสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการ และมีความคิดในการแก้ปัญหา ตลอดจนตัดสินใจในเรื่องง่ายๆได้ มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านหนองหลอดได้เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการกำกับ ติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ครูผู้สอนจัดประสบการณ์ให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้าน อย่างสมดุล เต็มตามศักยภาพของผู้เรียน จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และติดตามประเมินผลพัฒนาเด็กอย่างเป็นระบบ เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง อาทิ โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนบ้านหนองหลอดได้เข้าร่วมโครงการเป็นรุ่นที่สี่ ซึ่งผ่านการประเมินในการเข้ารับตราพระราชทานถึงสองครั้งด้วยกัน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ได้จัดทำการทดลองทั้ง สิบ กิจกรรม เพื่อคงสภาพในการรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองหลอด มุ่งสอนให้ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เน้นให้อ่านออกเขียนได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เน้นให้อ่านคล่อง เขียนคล่อง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา ผู้เรียนมีความรู้และทักษะพื้นฐาน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ครบ แปด ประการ มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านหนองหลอดมีวิสัยทัศน์และพันธกิจที่กำหนดชัดเจน มีระบบบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง นโยบายเด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง พัฒนาดูแลบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการการเรียนการสอน มาตรฐานที่ สาม กระบวนการการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านหนองหลอดได้จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดให้ผู้เรียนปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก โดยการทำโครงการห้องเรียนสวย ห้องเรียนงาม การจัดทำกิจกรรม พี แอล ซี ของครูผู้สอน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำค่ายวิชาการ ค่ายภาษาอังกฤษ ค่ายวิทย์คณิต และค่ายกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี